ข้อสังเกตของ เจ้าสร้อยเงินสร้อยทองนะครับ เขาเป็นคู่บัดดี้กัน ให้สังเกตที่คอ ตัวนี้คือคอจะถลอกปอกเปิกตัวนี้สร้อยสร้อยทอง ส่วนตัวนี้คือเจ้าสร้อยเงินเนี่ย คอเขาก็จะสวยอยู่ เนื่องจากผ่านสนามรบ ไม่โชคโชนเท่าไหร่ อันนี้ไม่บู๊ไม่บู๊ แต่เจ้า สร้อยทองนี่บู บูนะลูกเนาะบูผาดโผนเนาะ โชคโชนเนาะ ศึกเหนือเสือใต้ผ่านมาหมดเนาะ ผ่านมาหมดแล้ว ผ่านการรบอย่างโชคโชนมาแล้ว นะสร้อยทองนะ ศึกเหนือเสือใต้เราไม่บั่น เว้นแต่ศึกในบ้านว่ะ <laughs> ศึกไหนรบมาหมดแล้ว